ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โรงเรียน School Tap ของพวกเราค่ะ <laughs> ในโรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนจะถูกแบ่งออกไปตามคลาสความถนัด เพื่อพัฒนาศักยภาพ และมุ่งเน้นประสิทธิภาพทางการศึกษาอัน สูงสุด <laughs> แต่มีอยู่คลาสหนึ่งที่เราเรียกกันว่า UN CLASS
นี่ทุกคนมีใครรู้บ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ที่นี่ก็ดูไม่เลวนะ ดูหรูหรา ลึกลับ น่ากลัวสุดอะ แฮ่
เลิกเล่นไปไหนสักทีได้ปะเรื่องสอนแต่ฉันว่าที่
หยุด ทุกคนตั้งสติ พวกเราต้องตั้งสติ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ UN CLASS คลาสพิเศษที่ไม่ถูกค้นพบในสารระบบ ไม่ถูกเอ่ยถึง และไม่ถูกหาเจอ <laughs> คลาสนี้เนี่ยถูกก่อตั้งมาพร้อมกับโรงเรียนแห่งนี้ ก็อย่างที่ทุกคนทราบ การที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จริงไหม <laughs> เพราะในทุกๆปีมีเด็กนักเรียนลงรายชื่อสมัครไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน แต่ เรารับแค่ร้อยคนเองอะ <laughs> เพราะเราคัดแต่เด็กเก่ง เด็กฉลาด <laughs> เด็กบ้านรวย <laughs> หรือแม้แต่ เด็กที่จิตใจดีแต่ไม่มีเงิน <laughs> คลาสนี้เนี่ยจะคัดนักเรียนเข้าหอทุกๆสี่ปี และผู้ที่ผ่านเข้ามาเป็นสมาชิก UN CLASS จะได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนทั่วไป ฟังดูพิเศษสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> และสำหรับเด็กใหม่ที่ยังไม่ถูกคัดเนี่ย เราจะขอเรียกพวกเธอว่า Lost Member จงหายสาบสูญไปก่อนนะ แต่ถ้า พวกเธอไม่สามารถผ่านการทดสอบของ UN CLASS ไปได้ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็จะหายวับ และพวกเธอก็จะ lost ไปจริงๆโอ๊ยดูทำหน้าเขาสิคงตกใจกันน่าดูเลยสินะ <laughs> จะให้พูดง่ายๆก็คือ UN CLASS ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อชี้วัด อนาคตยังไงล่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ง่าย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 โดยเหล่า Lost Member จะถูกจับคู่ตามหมายเลขที่กำหนด โดยคนหนึ่งจะถูกปิดตา ส่วนอีกคนจะถูกมัดแขน ทั้งสองคนจะต้องออกไปค้นหากุญแจ เพื่อมาไขมือทั้งสองออกจากกันภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง <laughs> แต่ถ้าคู่ไหนไม่สามารถกลับมาได้ทัน หรือไม่สามารถหากุญแจเจอได้เนี่ย ก็จะหมดสิทธิ์ไปในทันที แล้วก็ลืมบอกไป ถ้าคู่ไหนถอดผ้าปิดตาออกเนี่ย ก็จะถือว่าสละสิทธิ์เหมือนกันนะคะ <laughs> เห็นไหม ง่ายจะตายไป ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลา
นี่มันโคตรตลกเลยว่ะ ไปพวกเราไปหนุกกัน
ร่าเริงให้ตลอดนะคะ น้องสเตฟาน
งั้นพวกเราไปกันเถอะ ฉันอยากผ่านคนแรกอะ
โอ๊ย นี่
นี่มันอะไรเนี่ย เดินสิยะนี่ลูกคุณหนู
เอ่อ พอดีว่า
อะไร
เอ่อ คือ
อะไรแล้ว
พอดีว่า มือของเรากับมือของเธอติดกันอยู่อะ
แล้วยังไง
แล้ว ภายในสิบนาทีที่แล้วเธอได้ล้างมือบ้างไหม คือเราไม่ได้จะอะไรนะ แต่เธอสกปรก แล้วเธอรู้ไหมว่าเชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านการสัมผัส
อะไรวะ
แล้วตอนนี้มือของเราก็ติดกันอยู่อะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมีหญ้าด้วยใช่ไหม นี่เธอรู้ไหมว่าในหญ้ามีเชื้อโรคกี่ชนิด ฉันเคยศึกษามานะ มันมีมากกว่าร้อยชนิดเลยนะ
โอ๊ย ทำไมฉันต้องมาผูกกับเยลูกคุณหนูบ้าชะโลกนี้ด้วยเนี่ย
แล้วถ้าพวกเรา ติดเชื้อโรคไปทำจะทำยังไงล่ะ นี่เธอเดินมาเบานะ โอ๊ย นี่
นี่เหมยหลิน เธอช่วยก้าวให้มันเร็วกว่านี้หน่อยปะ
นี่ เธอไม่เห็นว่าฉันกำลังพยายามอยู่เหรอ
ไม่ พวกเราแทบจะไม่ได้ขยับตัวเลยด้วยซ้ำ เธอช่วยตั้งสติแล้วก็เลิกทำตัวเหมือนคนบ้าสติแตกแบบนี้สักทีเถอะ เลิกขี้แพ้แล้วก็เดินซะ
เอ่อ ไอริน คือ คือฉันขอโทษนะ ฉันไม่อยากทำแล้วอะฉันอยากกลับบ้าน
หยุดนะ เลิกทำตัวอ่อนต่อโลก โลกนี้มันไม่สวยงามอย่างที่เธอเคยเจอมาหรอก มันยังมีอะไรอีกตั้งหลาย
เธอนั่นแหละ ที่ต้องหยุด คนปกติแบบว่าเธออะจะไปรู้อะไร รู้ไหมว่ากว่าฉันจะออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแบบนี้ได้ ฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันต้องเข้าลงมาตั้งกี่รอบ ฉันเกือบตายไปแล้วด้วยซ้ำ
เออเหมยหลิน
หยุดนะ เธอไม่ต้องมาสงสารฉัน ฉันได้ยินคำพูดนี้มามากพอแล้ว
ฉันไม่ได้จะพูดแบบนั้นซะหน่อย ฉันแค่จะบอกเธอว่า เธอเข้มแข็งมากนะ
เธอคนแรกนะ ที่บอกว่าฉันเข้มแข็ง เธอก็เข้มแข็ง ไม่สิพวกเราเข้มแข็ง
เธอเองก็เป็นคนแรกเหมือนกันที่พูดกับฉันแบบเนี้ย พวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ใช่ไหม เชื่อใจฉันนะ ฉันก็จะเชื่อใจเธอเหมือนกัน
นึกว่าจะไม่รอดซะแหละ
เหมยหลิน พวกเราทำได้แล้ว
ขอบคุณนะไอริน
เอาล่ะทุกคน ถือว่าเกมที่หนึ่งพวกเราชนะกันทุกคนนะ เก่งมาก และฉันก็เข้ามาเป็นคู่แรกด้วยอ่ะ
เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเก่ง
เออฉันก็กลับมาเป็น
แต่แต่ฉันก้าวขาเข้ามาเป็นคนแรกอ่ะ งั้นฉันเป็นที่หนึ่งแล้วเธอเป็นที่สองไปแล้วกันนะ เพราะถ้าเธอไม่ได้คู่กับฉัน เธอคงตกรอบไปแล้วแหละ
อืม ได้ ฉันคนที่สองเอง
ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
พิมมา
ก็ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ทำไมต้องพิมพ์มาด้วยอ่ะ
ก็พิมพ์มา
แป๊บนึงนะ ยายนี่มันชื่อพิมมา แต่ละมือแต่ละดีกูเลยปวดเหตุกุมหาด โอ้ เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำกัน โอ้เร็ว เกมเมื่อกี้หนุกเนาะ แต่โคตรเหนื่อยว่าปะ
เออเหนื่อยดิ ก็มึงลากกูไปลากกูมาไง
ทำไมอ่ะ
จะไม่เหนื่อยได้ไงวะ
เอาขอโทษครับเพื่อนขอโทษใจเย็นครับใจเย็น
ฟานข้างใน
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ลินทุกคนมีใครได้ยินเราไหม นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทุกคน ลิน ลินได้ยินเราไหมทุกคนทุกคน
ตะโกนให้ตายเนี่ย พวกนั้นก็ไม่ได้ยินหรอกจ้ะ พี่ว่าเสียแรงเปล่าเอานะ
นี่พี่ทำบ้าอะไรกับเพื่อนผมอ่ะ
แหม น้องฟรานซ์ก็ใจร้อนไปได้ ดูอย่างน้องเต้สิ ยังไม่เดือดร้อนอะไรเลย <laughs> เอาล่ะเอาล่ะ ก่อนอื่นพี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ น้องทั้งสองคนผ่านเข้ารอบแล้วค่ะเชิญเดินออกไปตามทางได้เลยนะ
แล้วเพื่อนผมอ่ะ
ก็ทิ้งไว้ที่นี่
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ ลินทุกคน
ทั้งหมดเนี่ยมันง่ายไปนะ ทำไมผมสองคนถึงผ่านเข้ารอบ แล้วพวกที่อยู่ข้างในจะเป็นยังไงต่อ ถ้าพวกผมเข้ารอบ ผมว่ารุ่นพี่พูดข้อเสนอมาเลยดีกว่าครับ ทำแบบเนี้ยเสียเวลากันเปล่า
ฉลาด สมเป็นน้องเต้จริงๆเลยนะคะเนี่ย อืม พี่มีข้อเสนอมาให้เลือกสองทาง หนึ่ง จะจบเกมอย่างผู้ชนะ แล้วเดินออกไปกันสองคน หรือว่าสอง จะเอากุญแจอันนี้เนี่ย กลับไปช่วยเพื่อนๆที่นอนหลับอยู่ เพราะโดนยาพิษ <laughs> เอางี้ดีนะ เอางี้ดีนะ ติ๊กตอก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  <laughs> เอางี้ดีนะ เอางี้ดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตื่นดิ ลิน
ๆฟาน หยุด ทำไปก็เปล่าประโยชน์อะ เรามีแค่สองทางเลือก จะออกไปกันแค่สองคน หรือช่วยพวกที่อยู่ข้างใน ต้องทำยังไงถึงจะได้คนผิด
อืม งั้นเริ่มจากเป่ายิงฉุบกันเลยดีกว่า
ชื่อใดใครเอ่ยนาม เรียงลำดับอายุไข ยามเมื่อบรรเลงจบ ปมที่ผูกจะถูกคลาย หากเพี้ยนไปเพียงนิด ทุกชีวิตจะมาลาย มีเวลาแปดนาที ขอให้ทุกคนโชคดี
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดมันหมายความว่ายังไงอะ
ชื่อใดใครเอ่ยนาม
แล้วแล้วทำไมฉันต้องมาปล่อยฉุบแล้วไม่อยู่ตรงนี้ด้วยอะ
เรียงลำดับอายุไข อายุอายุ ต้องเรียงลำดับอายุ ยามเมื่อบรรเลง การบรรเลงก็ต้องมีเสียงดนตรี เปียโนใช่ ตัวโน้ตของเปียโนถูกแทนตัวอักษรภาษาอังกฤษ C D E F G A B เพราะงั้นเราต้องแปลงชื่อของทุกคนเป็นภาษาอังกฤษเอามาเรียงตามลำดับอายุแล้วก็แปลงเป็นตำแหน่งตัวโน้ต
โอ้ยนี่พวกเราต้องมาเจออะไรเนี่ย เริ่มจากยายพิมพ์มาก่อนเลยคนแรกอะ ต่อมาก็น่าจะเป็นหลิน ฉัน ไอริน วินเนอร์แล้วก็นาย
อี สอง เอ สาม เอฟ สี่ เอ หก อี ห้า เอ สอง แล้วก็ อี สาม
นายแน่ใจนะว่ามันหมายถึงอย่างนั้นจริงๆอะ
หรือนายมีไอเดียที่มันดีกว่านี้ล่ะ
ทำไม ฉันแค่ถามเพื่อความมั่นใจเพราะในกระดาษบอกว่าถ้าสมมติพวกเรากดผิดอะเราทำให้พวกคนตายเลยนะเว้ย
ฟาน ตั้งสติ นายจะต้องกดโน้ตแปดตัวที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ให้ถูกต้องตามลำดับ
เดี๋ยวนะ แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าโน้ตไหนคือโน้ตไหนอะไม่เอาอะฉันไม่ทำอะนายช่วยไปทำแทนฉันได้ไหมอะ ถ้าจะทำให้คนอื่นตายจะทำยังไงอะ
ฟาน นายต้องตั้งสติ มีแค่นายที่ช่วยพวกเราได้ ถ้าฉันข้ามไปหานายตอนเนี้ย ทุกคนคงตายเพราะเงื่อนไขของเกม
ไม่ฉันทำไม่ได้ถ้าทุกคนตายจะทำยังไงอะใครจะรับผิดชอบอะ นายไปกดแทนฉันได้ไหมอะ
สเตฟาน ตั้งสติสักที เวลานับถอยหลังอยู่นะเว้ย นายทำได้ ฉันเชื่อว่านายทำได้
ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันต้องช่วยทุกคนให้ได้
จะเริ่มแล้วนะ สนใจแค่แป้นตัวสีขาวไม่ต้องสนใจสีดำ โน้ตตัวแรก เอ ห้า จากซ้าย ไม่ใช่ เอ ห้า จากขวา สิบห้า
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะกดแล้วนะ
อืม
กดจริงๆแล้วนะ
เออกดสักทีเถอะ โอเค โอเคไปกันต่อนะ อี สอง จากซ้าย สิบสองปุ่ม
สิบเอ็ด สิบสอง
เอ สาม จากซ้าย ยี่สิบสอง ปุ่ม เอฟ สี่ จากขวา ยี่สิบสี่ ปุ่ม เอ หก จากขวา แปด ปุ่ม อี ห้า จากขวา สิบแปด ปุ่ม สิบห้า ปุ่ม
สาม สิบสี่ สิบห้า
ตัวสุดท้ายแล้วนะ อี สาม จากซ้าย สิบห้า ปุ่ม
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ฉันกดแล้วนะ
กดเลย นายทำได้ พวกเราทำได้วะ
ก็ไม่ได้ขี้เกียจหรือเอาแต่เล่นสักหน่อยนี่นา ยินดีกับเหล่า Lost Member ทุกคนเลยนะคะ ที่ผ่านมาสู่เกมที่สามได้ แหม เกมที่แล้วเนี่ย ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้เห็นน้องเต้กับน้องสเตฟานของเรา กล้าหาญได้มากขนาดนี้ พี่ละปลื้มใจจริงๆเลยค่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เอาละค่ะ เกมต่อไปเรามาวัดกันหน่อยดีกว่า <laughs> ในนี้จะมีคำถามที่รอคอยคำตอบ เพียงเหล่า Lost Member ออกมาสุ่มหยิบคำถามและเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยการยกมือ แค่นั้นเอง พี่ว่า น้องวินเนอร์ที่แสนฉลาดของเราเนี่ย จะต้องช่วยเหลือทีมได้เยอะแน่ๆเลย จริงไหมคะ
ของมันก็แน่อยู่แล้วอะค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ น้องไมลินเชิญออกมาจากคำถามค่ะ
เมื่อ x เท่ากับ หก y กำลังสองบวก สิบสอง y ลบ แปด หากรูท x ลบสองส่วนหกเท่ากับ แปด y จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับ เก้า b เท่ากับ สิบแปด
A ข้อนี้ตอบ A
งั้นใครตอบ A ยกมือขึ้นค่ะ ปิ้งปองถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> คนต่อไปน้องเซฟานเชิญค่ะ
ฉลามมีกระดูกกี่ชิ้นในร่างกาย
ความเร็วแสงในสุญญากาศ
เอร้อยเจ็ดสิบสองชิ้น
ข้อนี้ตอบจริง
บีไม่มีสักชิ้น
ตอบ B
ชนิดเดียวกัน
ข้อนี้ตอบจริง
ถูกต้องแล้วค่ะ
สีอะไรดึงดูดสายตาเป็นอย่างแรก
A สีเหลือง
<laughs> ปิ้งปองถูกต้องอีกแล้วค่ะ <laughs> แล้วเราก็มากันถึงคนสุดท้ายแล้ว น้องวินเนอร์เชิญค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เราตอบได้อยู่แล้ว คุณคิดว่ารุ่นพี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของคุณ มีความถนัด A มือซ้ายหรือ B มือขวา
วินเนอร์ เธอว่าซ้ายหรือขวา
ฉันว่า
ฉันว่าขวา
ฉันว่า
ฉันก็ว่าขวา จากเชิงสถิติ คนทั่วโลกเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถนัดขวา เพราะงั้นมือขวาก็มีโอกาสถูกมากกว่า
งั้นฉันขอตอบ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอร้องพวกเธอทุกคนช่วยหยุดฟังฉันก่อนจะได้ไหม ฉันขอแค่สักครั้ง สักครั้ง ที่พวกเธอทุกคนจะหยุดฟังฉัน เรากำลังโดนรุ่นพี่คนนี้หลอกอยู่นะ ถ้ามองเผินๆเราจะเห็นว่ารุ่นพี่จงใจให้พวกเราเชื่อว่าเขาถนัดขวา แต่ความจริงแล้ว ปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายอย่างฉับพลัน มันไม่สามารถปกปิดได้มิดหรอก ถ้าสังเกตดูดีๆ รุ่นพี่มักจะใช้มือข้างซ้ายในการหัวเราะ หรือแม้แต่ตอนเสยผม รุ่นพี่ก็มักจะใช้มือข้างซ้ายเสมอด้วยความเคยชิน แม้แต่ตอนนี้ มือข้างซ้ายของรุ่นพี่ยังสั่นและกระดิกเป็นจังหวะอยู่เลย จริงไหมล่ะ เราไม่ได้หวังทุกคนเชื่อเรา แต่เราหวังให้ทุกคนช่วยฟังเราสักนิดนึงจะได้ไหม
วินเนอร์ สรุปเธอจะเลือกซ้ายหรือขวา
รอบนี้ฉันเชื่อพิมพ์ เราตอบซ้ายกันเถอะ
งั้นใครเลือกขวาบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ เชื่อพิมพ์กันหมดเลยเหรอ แล้วซ้ายล่ะคะ ว้า แย่จัง ขนาดเล่นเนียนขนาดเนี้ย ยังถูกจับได้อีกนะคะเนี่ย และเกมก็ดำเนินมาจนถึงบทสุดท้ายแล้วสินะคะ เศร้าใจจัง แต่ ตายแล้วพี่ลืมบอกเรื่องสำคัญไปเลยอ่ะ คือว่าคลาสของเราจะรับสมาชิกเพียงแค่ คนเดียว แต่ใครกันนะที่จะเหมาะสม น้องคนนี้ หรือว่าคนนี้ หรือว่าคนนี้คนนี้ โอ๊ยตายแล้วพี่เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นให้เราทุกคนตัดสินใจกันเองเลยดีกว่า ภายในเวลาที่พี่กำหนด แต่ถ้าตัดสินใจกันไม่ได้เนี่ย สิ่งที่ทุกคนลงทุนลงแรงมาก็จะ สูญเปล่า <laughs> เวลาจะเริ่มนับต่อจากนี้โอ๊ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะใครดีนะใครดีนะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
มีใครจะพูดอะไรไหมอ่ะ อยากเป็นหรืออยากให้ใครเป็นปะ ไหนๆเราก็มาถึงเกมสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอาจริงๆ ฉันก็เคยคิดนะ ว่าฉันอะเหมาะสมกับการเป็น UN CLASS เพราะฉันก็มาจากครอบครัวที่มีฐานะ แต่ถ้าการเป็น UN CLASS โดยที่ที่ไม่มีทุกคนอะ ฉันก็คงจะขอสละสิทธิ์ดีกว่า ขอบคุณทุกคนนะ โดยเฉพาะเธอเหมยหลิน ที่ทำให้ฉันอะรู้จักกับคำว่าเพื่อนอีกครั้ง ขอบคุณเธอมากนะ
ก็สำหรับฉัน ฉันได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แล้วก็เอาชนะข้อมูลของตัวเองด้วย แต่ฉันว่าฉันไม่อยากจะเป็น UN CLASS หรอก ฉันขออยู่ตำแหน่งนี้คือตอบที่เหมาะสมมากกว่า แค่นี้ฉันก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้ว
เรามองว่า UN CLASS เป็นอะไรที่ดูหรูหราแล้วก็โคตรเท่เลยอะ แต่ถ้า UN CLASS จะไม่มีเมลินก็ คงเหงาน่าดูเลย แต่ถ้า ทุกคนจะเลือกเราก็ไม่ติดนะ
ส่วนฉัน ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอยู่จุดนี้เลยด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มีเพื่อนมากมายแบบนี้ สำหรับฉัน ฉันว่าที่นี่มีคนที่เหมาะสมกับ UN CLASS มากกว่าฉัน ฉันขอเลือก วินเนอร์ที่จะเป็นสมาชิก UN CLASS ขอบคุณนะ ที่ทำให้เสียงของฉันมีความหมาย แล้วก็ดีใจที่ที่ได้เจอทุกคนนะ
ฉันเคยคิดนะว่าความพยายามของฉัน มันไม่มีความหมาย แล้วก็ไร้ค่า แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ฉันมีศักยภาพมากพอ มากพอที่จะใช้มันเพื่อช่วยคนอื่นๆ เพราะงั้น ฉันว่าฉันก็เหมาะสมนะ แต่ถ้าให้ฉันเลือกใครสักคนหนึ่ง ฉันขอเลือกวินเนอร์
ฉันเหรอ ฉันขอบคุณทุกคนมากนะที่เลือกฉัน เดี๋ยวก่อน ทำไมพวกเราต้องเลือกกันด้วยล่ะ ทุกคนลองคิดดูสิ เหตุผลเดียวที่พวกเรามาถึงตรงนี้ได้ ก็เพราะพวกเราช่วยกัน ฉันคิดว่าการเป็น UN CLASS เป็นคนเดียวไม่ได้หรอก UN CLASS ไม่ใช่คนคนหนึ่ง แต่คือพวกเราทุกคน จริงไหมคะรุ่นพี่